สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามากำลังแรงใจนะครับ คลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ การปลูกมันนะครับ โดยประมาณนะครับ เม็ดคูณเม็ดนะครับ ได้ผลจริงนะครับ นี่คือ การปลูกมันนะครับห่างๆนะครับ พี่น้องก็สิว่าปลูกบ่ได้นะครับ ทีนี้หลานบ่าวยันนะครับได้เฮ็ดมาแล้วนะครับ ทีแรกก็บ่เชื่อนะครับ เฮ็ดทีแรกก็เลยเฮ็ดมาได้สามปีนะครับ ได้ผลนะครับพี่น้อง เอ่อ มันดีจั่งใด ดีการปลูกมันห่างๆนะครับ ดีคือเอารถไถนะครับ อีแต๊กเรานะครับ คือไถพรวนดิน ไถกลบหญ้าเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยร่องเขาโล่งนะครับบ่มีหญ้าขึ้น การดูแลง่ายนะครับ แล้วผลผลิตได้หลายนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องลองทดลองเบิ่งนะครับ ได้ผลจริงนะครับ ปลูกก็ห่างพี่น้อง เม็ดคูณเม็ดจั่งซี้ แนวแถวก็เม็ด แนวกว้างร่องก็เม็ดนะครับ บ่ได้พึ่งเคมีนะครับ นี่คือนะครับ คือผลผลิตนะครับ ผลผลิต ที่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ เบิ่งต้นมันโลดพี่น้อง หัวสิถี่นะครับ หัวถี่หัวห่างก็แล้วแต่พันธุ์ของมันนะครับ พันธุ์ลำมันนะครับ แนวแถวนี่พี่น้อง คือ เอ่อ ประมาณสี่แถวพี่น้อง สี่แถวเต็มคันรถนะครับ เต็มคันรถเชอรี่ลากนะครับ ประมาณสองถึงสามตันได้นะพี่น้อง นี่คือความพึงพอใจกับผลผลิตมันนะครับพี่น้อง พะยันก็เคยปลูกนะครับ ปลูกถี่ๆนะครับ มันก็จะเป็นหัวน้อยๆนะครับ แต่ถ้าปลูกห่างนะครับ ระยะประมาณนี้นะครับ หัวมันสิใหญ่ยาวนะครับ ผลผลิตเขาได้หลายแน่นอนนะครับพี่น้อง บางคนก็บ่เชื่อนะครับ แต่พี่น้องถ้าพี่น้องบ่เชื่อนะครับ เนี่ยครับ สี่แถวแค่เนี้ยเก็บก็ได้เร็วนะครับ แต่พี่น้องบ่เชื่อนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งเฮ็ดจักร่องนะครับ สองร่องเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจริงบ่ บ่กล้าเฮ็ดหลายนะครับ ของหลานก็ลองเฮ็ดเบิ่งทีแรกก็เฮ็ดบ่หลายนะครับ ก็ถามหลานว่าทีแรกก็บ่กล้าลงหลาย แต่ทีนี้ได้ผลนะครับ ได้ผลลงเต็มแปลงเลยครับ เฮ็ดแบบนี้ทั้งเบิดเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งนะครับ มันน่าจะได้ได้ดีแน่นอนครับ คือหลานได้เฮ็ดสามปีนะครับเฮ็ดผลผลิตนะครับ เหง้าหนึ่งนะครับ พี่น้องเห็นจักหัวนะครับ มีแต่หัวลำมันกากซากอยู่นะครับ เอาแบบว่าทำน้อยให้ได้เยอะนะครับ คือปลูกก็ง่ายจั่งซี้ คือเสียบลำมันก็เม็ดคูณเม็ดนะครับ ปลูกผู้เดียวก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วการดูแลเราก็ถ้าไผมีรถไถรถแตกน้อยเราก็แล่นเลยนะครับ ตามร่องนะครับ เอาเพื่อลดร่องนะครับ ดูแลบ่โดนนะครับ ช่วงประมาณ สามสี่ เดือนเราก็ปะแล้วนะครับ นอกนั้นก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็ปล่อยแล้วนะครับ ต้นลำมันเขาสูงขึ้นมานะครับ เราก็ปล่อยแล้ว บ่ค่อยได้ดูแลเบิ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับ เต็มคันนะครับ เก็บก็ประมาณบ่โดนนะครับ สองผัวเมียนะครับ เก็บได้นะครับ แป๊บเดียวเต็มลำครับ ฝากพี่น้องนะครับ อยากให้ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แนวใดดีๆนะครับ ถ้าบ่เชื่อก็ให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ จักร่องจักสองร่องนะครับ บ่เสียหายนะครับ ทดลองนะครับ จั่งใดเราก็ปลูกอยู่แล้ว อยากให้เกษตรกรเรานะครับ ให้ได้หลายนะครับ แนวใดดีๆนะครับ บอกแนะแนวกันไปนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆอาจจะเอาไปต่อยอดได้นะครับ ไปพัฒนาได้นะครับ ก็พยายามคิดว่าดีนะครับ ก็เลยทำคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ชาวเกษตรนะครับ บ้านเฮาเป็นกำลังแรงใจนะครับ สุผู้สุคนนะครับ ต่อสู้นะครับ ให้ผ่านวิกฤตตรงนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม อยู่ดีมีสุขสู่คนนะครับ สวัสดีครับ